แต่ว่าไงก็ตามเนี่ยนะคะผู้ฟังคะปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะในโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่เนี่ยมีการแชร์ภาพแล้วก็คลิปเนี่ยนะคะของคุณหมอชลน่านที่ได้ไปพูดนะคะกับบรรดาข้าราชการที่โรงพยาบาลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นการพูดแบบตัดพ้อต่อว่าเนี่ยนะคะกับข้าราชการทางการแพทย์ถึงความน้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวของคุณหมอชลน่านนั้นเนี่ยนะคะจะต้องถูก หลุดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยพูดถึงในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลแหละค่ะว่าในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยตนยอมทนโดนประชาชนกลด่ายอมโดนเหยียบหน้านะคะว่าตระบัดสัตย์แล้วก็หลอกลวงประชาชนแทนทุกคนเนี่ยภายในพรรคเพื่อไทยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังจะโดนนะคะปลดออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะและนะคะคุณหมอชลน่านบอกว่าเหตุผลนะคะที่ตัวคุณหมอชลน่านเนี่ยนะคะโดนปลดเนี่ยก็คือเอาข้าราชการไม่อยู่แล้วค่ะอันนี้เป็นคำพูดนะคะของคุณหมอชลน่านและคลิปคลิปนี้เนี่ยก็ถูกแชร์กันให้ว่อนเลยทีเดียวสำหรับในโซเชียลมีเดียเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะอ่ะก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะกับประเด็นเรื่องของการปรับครม.